สวัสดีครับพบกับนิวัตน์โซล่าเซลล์นะวันนี้เรามาติดตั้งที่อำเภอ สวนมิ่ม ฮะสวนผึ้งนะครับ ถ้าอีสานเรียกมิ่มสวนมิ่มนะครับแต่ถ้าคนกลางก็สวนผึ้ง นะครับ อยู่ที่อำเภอ สวนมิ่ม จังหวัดราชบุรี ก็เนื้อที่ก็ประมาณ 1,750 ไร่ใช่ไหมครับป๋า พันใช่ไหม ไม่รวมกับเพื่อนบ้านอะถึงไหมถึงโอเคครับ โอเค นะครับ นี่ดู โอ้ แดดไม่มี แดดไม่มี นะครับประมาณนี้แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับเรามามันเป็นแผ่นโพลีนะครับ ถ้าเป็นโมโนฮาร์ฟนี่โอ้โห บึ้มแน่นอนนะครับแผ่นของเรา ติดตั้งอยู่ตรงนู้น นะครับไปดูวิธีการเปิดปิดเลย นะครับ เราติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวเปิดแบบ ไอ้ของไอ้นั่นเลย
ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่วัดโซล่าเซลล์ได้เลย 0927445152 นะครับไม่ไปแต่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะแดดมาแล้วน้ำมาแล้ว เพราะว่ามันลงเนินมาครับนู่น สองระบบเจ๊กต่อให้ป่าเราเลยสายไฟที่เหลือนะ ต่อไฟเขาได้เลย นะครับมันเป็นเขาเรียกว่า เป็นมันลงเนินมานะครับผมลงเนินมามันเป็นการทิ้งตัวของน้ำนะครับ สวยงามมากบ่อนี้ โน่นมาแล้วน้ำมาแล้วโอ้โหน้ำมาแล้วครับ บึ้ม น้ำมาแล้ว ท่านใดสนใจติดต่อที่วัดโซล่าเซลล์ 0927445152 ไม่ไปแต่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็อิสราเอล บ้ามสวัสดีครับ